โอเค ครับผมก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ ตรงนี้ EP ที่ 4ไหมไม่ 4 ไปแล้ว อันนี้น่าจะเป็น EP ที่ 5 นะครับ EP ที่ 5 EP ที่ 5 เนาะเป็นเรื่องผลลัพธ์แล้วกันนะครับ เป็นเรื่องผลลัพธ์สำเร็จรูปที่เราทำการเทรดอย่างมีวินัยนะครับใน EP 1 2 3 4 มาเนี่ยเนาะก็จะเป็น EP ที่ 5 นี้นะครับว่าผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงได้บ้างนะครับจากทฤษฎีต่างๆที่เราได้แบบคุยแบบเจาะลึกกันนะครับ แล้วก็ทางเรานะครับได้ทำการนำไปเปิดเป็น Copy trade นะครับเป็น Copy trade ที่โบรกเกอร์ Nix Market นะครับ Nix โบรกนี้เนาะหลายท่านน่าจะเริ่มคุ้นหูกันแล้วบ้างนะครับ เป็นโบรกออสเตรเลียนะครับ มีความมั่นคงค่อนข้างสูงนะครับ license ต่างๆก็แน่นนะครับตรงนี้สามารถแบบค้นหาเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคะแนนในเชิงวิกิ FX เนาะแล้วก็การยอมรับในระดับ International นะครับแล้วอย่างหนึ่งนะครับที่เลือกเปิดที่นี่เพราะว่ามันเสถียรนะครับกราฟมันเสถียรไม่ถ่างไม่ recode นะครับทีนี้ เรามาดูผลลัพธ์กันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ จากที่เราทำการเทรดมาเนี่ยเดี๋ยวนะ นี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว My FX Book นะครับเป็นบัญชีจริงนะครับ leverage 500 เนาะตัวนี้จะเป็นกองเล็กนะครับ แต่กองเล็กกองใหญ่เนี่ยมันพอๆกันแหละ คือทุกอย่างมันจะเหมือนกันเนาะเป็นกองที่ 200 ดอลลาร์นะครับแต่ตั้งแต่ปลายเดือนมกรานะครับ ตอนนี้ก็มาที่สักวันที่ 10 วันที่ 11 ของเดือนกุมภาแล้วนะครับ ก็ดาวๆนะครับอยู่ที่ 5.73% นะครับกำไร gain และ Absolute Gain อยู่ที่ 26.07 ซึ่งมันเท่ากันแสดงว่าไม่มีไม้ค้างถูกต้องไหมครับ ไม่มีการถอนก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้เนาะตรงนี้มันก็คืออะไร มันก็ มันบ่งบอกอะไรได้บ้างนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตรง histogram นะครับ เป็นแท่งๆเนี่ย อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ เนี่ย มันบ่งบอกให้เรารู้ว่า ระบบ correlation ของเราเนี่ยนะครับ เป็นการเทรดมือนะครับ แต่ว่า มีกำไรในทุกๆวันเลยนะครับ ก็คือ ยืนฝั่งบวกทุกวันเลยนะครับ ตลอดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ ดาวดาวก็ความเสี่ยง 5.73%นะครับ ปึ๊บ นี่คือที่ Copy นะครับ ที่ Broker Nix เนาะ อันนี้ 28 เนี่ยไม่มันเป็นลำดับที่แบบว่าเขาจัด rank ตามเงินทุนนะครับเขาจัด rank ตามเงินทุน เงินทุนเราเนี่ยเพื่อให้เข้าถึงได้กับทุกๆคนนะครับ ก็จะอยู่ที่แค่200 ดอลนะครับ สำหรับกองนี้เนาะก็จะมีกองที่ใหญ่ขึ้น นะครับ อันนี้เพื่อให้เข้าถึงนะครับ ก็เลยใช้ 200 ดอลก็เลยอยู่ที่ 28 แต่ เมื่อไปคำนวณที่income พวก return นะครับ เราจะอยู่ที่ประมาณสักที่ 7 ที่ 8 นะตอนนี้นะครับ แต่อาทิตย์ก่อนนี่ก็ยังอยู่ 1 ใน 5 อยู่เลยนะครับ ก็ไม่อะไรนะครับ สิ่งที่เป็นก็คือ ดาวดาวตรงนี้ตรงที่โบกนี้น่าจะคิดผิดนะครับ เป็นการคำนวณของ third party เองนะครับ ได้ 6.8.69 เพราะจริงๆ มันคืออันเดียวกันนะครับกับ Myfxbook เมื่อกี้นะครับ มันคืออันเดียวกันเพราะเราพ่วง มันจะอยู่ที่ประมาณ 5.7 กว่านะครับ ก็จะประมาณนี้ Recovery Factor นะครับ 3.73 ตัวเลขนี้นะครับ หลายท่านคงเข้าใจว่าหมายถึงอะไร นี่คือกราฟลักษณะของการเติบโตนะครับว่า ก็จะมีติดลบบ้างในช่วงแรกๆนะครับ ที่ เรา เข้าแล้วมีข่าวที่ฉีกออกไปนะครับ แต่สุดท้ายก็กลับมา ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ตัวนี้เปิดเป็นสาธารณะนะครับ ในตอนนี้เนาะ ถ้ามี follower ครบ 100 นะครับ เราจะปิดเป็น private นะครับ คือคนที่ตามอยู่ก็ยังจะตามต่อไปนะครับ แต่เราจะไม่รับคนใหม่แล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เนาะ เพราะเมื่อเราปิดเป็น private ปุ๊บเนี่ย มันคนใหม่จะหาไม่เจอแล้วนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้อยากแบบเปิด มากมายขนาดนั้นนะครับ โอเค มีอะไรเพิ่มไหม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เพิ่งเริ่มมีคนเข้ามาหลักสิบเองนะครับ เพราะว่า จะเพิ่ง เปิดตัวไปเนาะ ก็ มี follower มาแล้วหลายพันดอลลาร์นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็เราก็จะพยายามที่สุดนะครับ ที่เทรดให้ตาม ระบบนะครับ ไม่มีอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ประมาณนี้ โอเค น่าจะจบแล้วนะครับ ก็ หากว่าท่านไหนสนใจนะครับ ผมจะทิ้ง ลิงก์นะครับ ไว้ด้านล่างนะครับ ทิ้งลิงก์ให้ติดต่อ Line OA ด้านล่าง เนาะ จะได้ ถามรายละเอียดจากแอดมินได้นะครับ เนาะก็มีเท่านั้นนะครับ ก็ทิ้งเพจแล้วก็ทิ้ง Line OA นะครับ ก็สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ขออนุญาตจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้อ๋ออย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวจะลงเป็น EP 6 นะครับ เป็นการ management ของ correlation นะครับ ตรงนี้ต้องรอก่อนเนาะ แต่จะเป็น EP ถัดๆไปนะครับ ขออนุญาตจบนี้ไว้คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ